สบายดีพี่น้อง เช้านี้ก็พบพ้อกับเจ้ศรีเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง เช้านี้เจ้ศรียังอยู่ที่นาพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านี่ว่าสิไปลงมาซ่อยอันเอื้อยซะก่อน เพราะว่าเพิ่นนายังนาสี่ห้าไฮ่แหละ รอบเช้าอยากดำให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย รอบเช้านี่คือสิบ่ได้ไปซ่อยอัมราค่ะ ว่ารอบบ่ายขึ้นแต่ดำนาแล้วจั่งสิไป รอบเช้านี่อยากมาซ่อยเอื้อยให้มันแล้วซะก่อน เพิ่นยังนาบ่ได้หลายดอก สี่ห้าไฮ่ เพิ่นสูบน้ำใส่แล้วก็อยากดำให้มันแล้วนะคะ โอ้ยละเนาะ พอดีรอบบ่ายพุ้นแหละ อัมราเพิ่นบ่ทันแล้วง่ายดอกพี่น้อง นาเพิ่นยังหลาย <laughs> จั่งใดก็ซ่อยเอื้อยเจ้าของให้มันแล้วซะก่อนเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเลาะชมข้าวอีกละพี่น้องขา ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย หาพี่อ้ายสิลงมาไถกะกำลังขาด หญ้าขึ้นแล้วนี่ก็ได้ โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แหงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงคราวสั่งสม เข้าเมืองนี้ความแห้งแล้ง จากบ้านนา น้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง แลกเงินส่งไปซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้ง อยู่เมืองคนน้ำใจแห้ง อ่อนแรงก็ทนเรื่อยมา โอ้ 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 โฮ โอ้ โอ้ โฮ โอ้ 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 ละนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร บ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขพี่ป้าน้าอา ใช่จะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ต้องจากมา จากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีต้องมีวันพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาห่างบ้านมาทำงานเรื่อยไป เห็นทิวกอไผ่เอนไหว โอ้ใจคิดถึงบ้านนา อันนี้ปุ๋ยยังบ่ทันได้ใส่ก็เขียวงามส่ำนี้แล้ว นาก็ยังบ่ได้หลายดอกพี่น้อง สี่ห้าไฮ่น้อยๆ ค่ะ ดำเที่ยงแล้วก็ขึ้น แล้วก็สิเหลือแต่ตะกร้า มันหลกออกบ่ทันเบิด ตะกร้าก็สิค้างเติงเยิงไว้อยู่หั่นแหล้ว ถ้าให้หลกกล้าออกเบิด อัมรา ก็รอสักครู่นะ ยังไงฉันก็จะไปช่วยเธอให้เสร็จอยู่ ฉันไม่ทิ้งเธอหรอก รอบบ่ายฉันจะไป ฉันขึ้นแต่หน้านาทางนี้ก่อน ฉันอยากช่วยพี่ฉันให้เสร็จซะก่อน ของเธอน่ะยังไงก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็จะรอสักครู่ เจ้ศรีก็อยากซ่อมข้าวก็บ่ได้ซ่อมละค่ะ มันบ่มีน้ำพี่น้อง กล้ากะถอดขลุดขลาดอยู่ที่อันหลกไว้หั่น ซ่อมบ่ได้ค่ะ ซ่อมบ่ได้ น้ำบ่มีซ่อมจั่งใด ซ่อมไปก็จักสิเจ็บเบา เจ็บหัวพะมือ ปักบ่ลงนะคะ อยู่บ้านนานี่ดีไหม ว่าดีจึงหนีนามา เบื่อต้องทนทำนาจึงจากนามาแสนไกล ใครจะเตือนมันยิ่งอยู่อยู่ ตามัวมืดมองไม่เห็น เนี่ย กล้างามๆ นี่ โอ้ย อันนั้นหมดเลย บ่มีน้ำ มีแต่ไฮ่เดียวนี่ ไฮ่เดียวสองไฮ่ อ้าย ขาดแล้วละมั้ง ไปหาดำนากันพี่น้องเอ้ย ดำให้มันแล้วค่ะ แล้วก็จะฟ้าวไปดำช่วยอัมรา เธอก็ไม่มีคนงานค่ะ ดำนาเมื่อวานก็สี่ห้าหกคน คนงานก็ไม่ได้ คนหลกกล้าก็ได้ คนงานหลกกล้ากะผู้เดียว จริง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  มา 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 ดำนาพี่น้องเอ้ย เอาอย่างนั้นครับ โอ้ กล้าทำไมยาวขนาดเนี้ย ดำใส่หม่องมันโคก คือว่านั่นแหละ อันนั้นก็เข้ากลางส่ำกัน ตักก็บ่ลง แดดจะเช้าแท้เด้
อันนั้นก็คือบ่เห็นได้ดำนาพ่อโคกบ่แม่นคำ ฮะ เอาบ่คอนนะ
ก็ให้ชื่อ เจ้าชื่อกูสิโว้ยมีเงินแล้วว่ะ
อีบ้าบ่
ยังขายหมูลงทุนหมด
กล้ายังไม่น้อยนะ เอากล้าไว้ เออว่าอีบ้าเขาดำดูกันกล้ายังไม่น้อย ก็ได้หลาเบิดเนาะ ทางท่งบ้านนาดูแห้งน้องนาน้องแซง บ่ได้ยินจักคนผู้ใด ครับไป บ้านเดือวาน
เหลืออีกหนึ่งไฮ่ล่ะพี่น้องเอ๋ย รอคาดอยู่ค่ะ เหลืออีกหนึ่งไฮ่ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ก็เหลือแค่ตะกร้าสามไฮ่บัดนี้ ของเอื้อยก็คือเป็นอันแล้วนะคะ วันนี้ รอบบ่ายเจสซี่ก็สิไปส่องเบิ่งอัมราอีกค่ะ เร็วๆๆ สบายดีป้าลุงเร็วๆ เฮ็ดอะไร พวกในหำนั่น ส่งกระบอกใส่ นั่งรอคาดก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดแดดมื้อนี้ น้องนวลก็นั่งเล่นอยู่กับอามองลอกๆ อยู่ เร็วๆ มาสบายดีป้าลุงเฮ็ดอะไร เอา ว่าวันอะไรสั่น ดากนี่นะ ดากนี่นะ พกนะ จะเห็นหำน่ะ ว่าแนวใด ว่าแนวใด ว่าสบายดีป้าลุง แล้วแล้ว เดี๋ยวพักผ่อนจักหน่อยก็สิไปรอบประมาณบ่ายโมงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็สิไปหาอำมาลาอีกค่ะ วันนี้เจสซี่กะดำนาซอยเอื้อยก็บ่มีผู้เล่นนำค่ะ หลานกัน แม้แต่หลานกันยังบ่เล่นนำเลย <laughs> บ่มีหมู่ บ่มีผู้เล่นนำพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเล่นกับอำมาลาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย รอบบ่ายค่ะ คันอยู่แล้วกะบ่มีผู้เล่นนำค่ะ บ่มีผู้คบอยู่เฮือนนี่ แม้แต่หลานก็ยังบ่เล่นนำ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง สวยละค่ะ ไปดำไฮ่นี่แล้วก็ขึ้นค่ะ ติดตามไปเบิ่ง ไปซอยอำมาลาอีกแล้วค่ะ รอบแลงพุ้นแหละ